สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้อีฟอยู่ที่ร้านกาแฟของพี่สาวอีฟเอง เพราะว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาเย็นแล้วคืออยากกินกาแฟ แต่ว่าคือที่บ้านเรามันไม่มีกาแฟที่มันเป็นแบบ no caffeine ก็คือตัว decaf เนี่ย ก็เลยต้องขับรถมาถึงนี่ ซึ่งกาแฟที่เป็น no caffeine ซึ่งเขาเรียกกันว่าทุกที่เขาพูดเรียกกันว่านะแบบ decaf decaf อะไรเนี่ย ถ้าเป็นร้านกาแฟ special เนี่ยในกรุงเทพบ้านเราน้อยร้านมากเลยนะ อันนี้ขอบอกเลยนะ คือจะหากินได้ยากมาก ซึ่งถ้าใครอยากกินเนี่ยมาที่นี่ได้เลยนะ H24 Coffee เป็นร้านที่เราเอง คือเราไม่ได้โฆษณาหรืออะไรนะ แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าเออเนี่ยมันมีจริง ๆ แล้วทีเนี้ยเนี่ยถ้ามาถึงเนี่ยสามารถสั่งนะ แล้วก็บอกได้เลยว่าเออเนี่ยคืออยากกินกาแฟที่เป็น decaf ก็คือจะเป็นของเอทิถามว่ามันไม่มีกาแฟไม่มีคาเฟอีนเลยไหมไม่ใช่ มันมีมันสกัด คาเฟอีนมาแค่ประมาณ 3%ซึ่งกินเนี่ยสามารถเขาเรียกว่านอนหลับอะไรได้ปกติเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ามีปฏิกิริยาเกี่ยวกับคาเฟอีน อะไรพวกเนี้ยสามารถมากินได้เลยที่นี่นะคะ